จมูกก็โล่ง คอก็โล่ง เขาไป
อาการเด็กป่วย
เพิ่มแอร์
ที่เพิ่งหาย มันเป็นอย่างนี้นี่เอง มันได้น้ำเกลือแล้วมันดีดดีดอย่างเงี้ยเหรอ
ดีดน้ำเกลือ
นี่หมอให้ยาแก้ลดอาการแพ้หน้าหายแล้ว ตาหายแล้ว
หูหายยังหูอะ
หูก็หายแล้วครับ
เมื่อวานเป็นหูกลางเลยนะ
แต่ว่าต้องดูอาการอีก1 คืนนะ หมอให้ดูอาการอีก1 คืนนะ ลูกหมา นะ คนเก่งนะ เอาเป็นเด็กขี้แพ้เหรอเราอะฮะ เรามันเป็นเด็กขี้แพ้เหรอลูก เหรออุ้ยขี้แพ้ หรือเปล่า ฮะ ขี้แพ้หรือเปล่า วันนี้ดีนะเมื่อวานอะหมาหงอย วันนี้หมาล่าเริงเมื่อวานหมาหงอย เหรอ ครับ ครับผม หายแล้วหายแล้วก็โอเคแล้ว โอเค อ่ะ เนี่ย ครับ